สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาแกะบทสัมภาษณ์เต็มๆนะคะ พี่หลิง หลิงหลิงควงกับ SnackPaper นะคะ ก็จะมีบทสัมภาษณ์ยิบๆย่อยๆออกมา ล่าสุดออกมาคลิปประมาณชั่วโมงกว่า ไม่ใช่ผิด 1 นาทีกว่า ชั่วโมงกว่า โอ้โห ยาวนะ 1 นาทีกว่า แต่ก็ได้รู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับย้อนไปเมื่อตอนที่พี่หลิงนะคะ เพิ่งมาอยู่เมืองไทยและอุปสรรคทางด้านภาษาใดๆ พี่หลิงยังไง มีความคิดยังไงอะไรนะตรงนั้น คนจีนเขาอยากรู้ เราเองก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแกะบทสัมภาษณ์เต็มๆเลย อ่ะนะ ไม่รอช้า เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวนะ ค่อยๆว่ากันไป ก็คือเขาเขียนพาดมาอย่างนี้นะคะ หลิงหลิงควง brand ambassador ของ SnackPaper เนาะ เมื่อหลิงหลิงควงย้ายไปยังประเทศที่ไม่คุ้นเคย เมื่อตอนอายุ 17 ปี ทุกคำนะคะ เป็นคำใหม่ ที่ตัวเธอเองก็ต้องเรียนรู้ มันเปรียบเสมือนหน้าต่างบานเล็กที่ค่อยๆเปิดออก ทำให้หลิงหลิงได้พบปะเพื่อนใหม่ ได้เห็นทิวทัศน์ใหม่ๆ และด้วยช่วงเวลาอย่างเนี้ย ทำให้หลิงหลิงได้เรียนรู้วิธีที่จะแสดงออก แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเอง จากช่วงแรกๆที่อาจจะสะดุดมาสู่การแบ่งปันอย่างง่ายดายจากคำพูด คำพูดทุกคำเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงวิธีที่หลิงหลิงใช้สื่อสารกับโลกอย่างเงียบๆ เขียนซะสวยงาม ถ้าให้เอสรุปก็คือ พอพี่หลิงต้องย้ายมาอยู่ไทยนะคะ อุปสรรคทางด้านภาษาก็ทำให้พี่หลิงต้องเปิดโลกใหม่ด้วยการหัดพูดภาษาใหม่ๆนั่นเอง <laughs> ประมาณนั้นนะ ด้วยแรงบันดาลใจจากความทรงจำแห่งการเติบโตเหล่านี้ เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมงานกับหลิงหลิงควง เพื่อนรักของเรา brand ambassador ของ SnackPaper เพื่อเปิดตัวโปรเจกต์แนวคิด Word นะคะ W วงเล็บ ORD Word นะคะ และ SnackPaper Soft Candy Series รุ่นจำนวนจำกัด ไหน ขอดูหน่อยนะ เขาชอบใช้คำนี้ hashtag sharing candies ก็คือส่งต่ออะไรอย่างเงี้ย แบ่งปัน เขาจะเน้นอย่างนี้นะ ซึ่งมีเป็น limited edition นะคะ sharing candy เป็นซีรีส์ลูกอมนิ่มๆ soft candy อะนะ อ๋อ งวดนี้ออกมาเป็น เขาออกมาหลายอันแล้วค่ะ บางครั้งของพี่หลิงก็แนว snack อะ snack มันก็รวบรวมหลายอย่างเข้าอยู่ในนั้นใช่ป่ะ อันแรกคุกกี้ อันที่สองนมมั้ง ถ้าเอจำไม่ผิด แล้วก็มาครั้งนี้ก็เป็น soft candy นะคะ เขาบอกว่า เพราะคำแต่ละคำที่พิมพ์อยู่บนห่อขนมอะ เป็นสัญลักษณ์ของการเติบโต แล้วก็เป็นนะคะ ชิ้นส่วนของการสร้างรูปร่างในแบบของตัวเอง ก็คือการเป็นตัวเองอะนะคะ คำแต่ละคำที่อยู่ในห่อขนมอะนะคะ เป็นเหมือนสะพานเล็กๆ ที่ใช้ทอดข้ามระยะทางต่างๆ ที่เชื่อมโยงเราเข้ากับผู้อื่นและกับโลก และกับตัวเราในเวอร์ชันที่แท้จริงยิ่งขึ้น ปล่อยให้ขนมเหล่านี้ซึ่งบรรจุคำพูดไว้ข้างใน คอยอยู่เคียงข้างพวกคุณในขณะที่คุณแสดงออก รับฟัง เข้าใจ และเชื่อมโยงไปด้วยกันนะคะ ไปกับ Sharing Snack Sharing Love ธีมเขาจะออกแนวด้วยรัก เลยอยากจะแชร์อะไรประมาณนี้นะ แต่ไหนแต่ไรนะคะ Snack Paper เขาจะออกแนวอย่างนี้ ตอนนั้นรู้สึกมีประสบภัยอะไรที่เมืองจีนอ่ะ พี่หลิงกับ Snack Paper ก็ร่วมมือกันในการบริจาคอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เขาออกแนว Sharing เสมอนะคะ สำหรับแบรนด์นี้ เป็นแบรนด์ที่ดีแบรนด์หนึ่งเลย แล้วก็ร่วมงานกับพี่หลิงหลายครั้งแล้ว อ่ะ โปรยมาซะนานมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่าพี่หลิงในคลิปนี้พี่หลิงสัมภาษณ์อะไรกันบ้าง โอเคป่ะ เดี๋ยวมาค่อยๆเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ขอเปิดนิดหนึ่ง อ่ะ กับคำถามแรกค่ะ ถามว่า อะไรเป็นคำแรกนะคะ ที่ทำให้หลิงตอนเรียนภาษาไทยครั้งแรกๆเลย เรารู้สึกประทับใจกับคำนี้มากๆเลย ถามดี ถามดี มาดู เอางี้ดีกว่า เอว่าฟังพี่หลิงพูดภาษาจีนหน่อย กับคำถามกับคำตอบที่พี่หลิงให้ โอเคปะ แล้วเดี๋ยวเอมาแปลทียาวๆเลยดีกว่าจะได้ไม่ติดขัด เนาะ ดีกว่าเนาะ อ่ะ มาฟังพี่หลิง หรือไงดี เอาไง เพื่ออรรถรส เดี๋ยวมันมีกี่คำถามขอดูหน่อย เอาเป็นว่าฟังพี่หลิงไปยาวๆแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเอมาแปลให้แบบว่าทีเดียวจบไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค มาดูพี่หลิงตอบพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ说语言的时候我们没有尾音，那但是在泰国跟长辈说话的时候一定要加一个卡在后面，如果没有说到的话就会没礼貌。在最初的时候我不习惯，他们可能会觉得我没礼貌。让身体啊或是表情可以表达出来。我会去问，就是这是什么意思啊？我觉得学习语言的同时，我们在学习那个国家的文化。那我觉得最有价值的就是不同语言给我认识他们的文化。我不太说话，如果真的真的跟我熟了以后，其实我们可以聊得很深。不太说话的人其实还蛮容易让人误会。尝试了说多一点，还是觉得不说话好了。 <laughs> 其实语言还有演技，我一直都在学更多更多。那花的最多的应该是语言。
ก็คือให้มาดูแบบว่า เนาะ ยังไงถึงเราจะฟังพี่หลิงไม่ออก ยังไงเราก็อยากจะฟังสำเนียงพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย กับคำถามแรกที่เมื่อกี้เอโปรยไปแล้ว คำแรกตอนที่หลิงเรียนภาษาไทยแรกๆเลยอะ มีคำไหนที่ประทับใจหลิงหลิงมากที่สุด พี่หลิงตอบว่า คำว่าค่ะ ทำไมเสียงพี่หลิงเป็นอย่างนั้นนะเอ พี่หลิงบอกว่าคำว่าค่ะ นะคะ พี่หลิงบอกว่าตอนที่เราพูดภาษาของพวกเราอะ ไม่ว่าภาษาจีน กวางตุ้งที่พวกเราใช้อะ มันไม่มีอะไรอย่างเนี้ย มันไม่มีคำสร้อย จะเรียกคำนี้ก็ได้ไหม มันไม่มีคำลงท้ายว่าต้องมาขัดคำสร้อย แต่ในประเทศไทยอะค่ะ เวลาถ้า คุณต้องพูดกับคนที่อายุเยอะกว่าเนี่ย คุณจะต้องเติมคำว่าค่ะอยู่ตอนท้ายด้วย นะ ถ้าหากว่าพลาดแบบว่าลืมพูดอะ มันจะแลดูเหมือนว่าคุณเป็นคนแบบไม่มีมารยาท ตอนแรกอะหลิงเองก็ยังไม่ชินใช่ป่ะ คนเลยอาจจะคิดว่าหลิงอะไม่มีมารยาทก็ได้ อ๋อ ในสายตาคนต่างชาติจะเป็นอย่างนั้น ใช่ ประเทศ ไม่ค่อยมีประเทศไหนมีคำสร้อยอย่างนี้เนอะ ที่แบบแสดงถึงความสุภาพเป็นปะ ไม่ค่อยมี ภาษาอังกฤษก็ไม่มี ภาษาอื่นมีไหมคะ ไม่ค่อยมีเนอะ ญี่ปุ่นมีป่ะ ใครรู้ภาษาญี่ปุ่น นะคะ เพราะญี่ปุ่นก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ เรื่องสัมมาคารวะอะไรอย่าง ว่าไปเมืองจีนก็เป็นเมืองที่ให้ความสำคัญกับนะ คารวะผู้หลักผู้ใหญ่ แต่เขาก็ไม่มีเหมือนกัน ภาษาไทยเป็นภาษาที่เนาะ มันก็นิดนึงอะนะ มาถึงคำถามที่2ถามว่าตอนแรกๆที่พี่หลิงอะยังพูดภาษาไทยไม่ได้อะแล้วเวลาจะแสดง แบบ แสดงออกยังไงอะก็ยังพูดไม่ได้แล้วจะสื่อความหมายยังไงอะนะคะพี่หลิงบอกว่าหลิงใช้ body language ค่ะแล้วก็การแสดงสีหน้า มันก็พื้นฐานเนาะใครๆก็ต้องอย่างนี้ทั้งนั้นป่ะถ้าสื่อสารกันไม่ได้ไปต่างประเทศอย่างเงี้ยไม่รู้จักภาษาประเทศเขาแล้วก็ต้องแบบ ก็ต้องมือไม้อะไรก็ต้องพลวันอะเอาให้มันได้เอาให้มันรู้เรื่องอะไม่งั้นอดกินนะไปสั่งข้าวสั่งอะไรอะนะจะมาเหนียมๆไม่พูดก็ไม่พูดอะไรอดกินค่ะคุณพี่หลิงบอกใช้ body language กับการแสดงออกทางสีหน้า นะคะคำถามถัดมาบอกว่า แล้วถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบมันอธิบายยากอะแล้วหลิงจะทำยังไงอะ ใช่ๆๆบางอันมันไม่ได้แค่กินข้าวมาสั่งข้าวกินไงมันบางอย่างมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่พูดไทยยังไม่ได้อะแล้วพี่หลิงใช้วิธีสื่อสารยังไง พี่หลิงบอกว่า อ๋อหลิงก็แค่ถามไปเลยค่ะว่ามันแปลว่าอะไร นะก็แค่ถามไปเลยว่ามันแปลว่าอะไรคือถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจก็คือถามว่ามันแปลว่าอะไรนะ จนสุดท้ายมันก็ต้องวิธีการนี้แหละค่ะนะสถานการณ์มันบีบบังคับเราก็ต้องถามเขาไปตรงๆว่ามันแปลว่าอะไรถูกต้องครับนะคะ คำถามถัดมาบอกว่า อะไรเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่หลิงค้นพบเกี่ยวกับ ระบบการใช้ภาษาที่มันแตกต่างกันนะอะไรเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด นะคะที่หลิงได้ค้นพบ นะคะในการใช้ภาษาที่แตกต่างกัน โอ้โหคำถามเหมือนนางงามเลยนะคำถามเนี้ยพี่หลิงบอกว่า หลิงคิดว่าตอนที่เรากำลังเรียนภาษาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราได้เรียนวัฒนธรรมของเขาไปด้วยอะค่ะ สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือภาษามันช่วยทำให้เราเข้าใจถึงวัฒนธรรมค่ะโอ้โหพี่หลิงไปประกวดนางงามได้เลยค่ะคือคำถามนางงามถามมาอย่างนางงามพี่หลิงก็ตอบไปอย่างนางงาม ถามว่าพี่หลิงมีฝึกตอนนางงามไหมเอว่าไม่ได้ฝึกอะไรมากหรอกเพราะว่าไม่รู้อันนี้เอก็ไม่รู้แต่เอว่าส่วนตัวอาจจะฝึกเดินฝึกอะไรอันพวกนั้นน่ะแต่เรื่อง mindset ความคิดอย่างเงี้ยไม่ได้ฝึกอะไรมากหรอกเพราะว่า พี่หลิงน่าจะมีเวลาเตรียมตัวไม่เยอะสำหรับเวทีประกวดนางงามท้องถิ่นประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่พี่หลิงพูดเนี่ยมันคือมันออกมาจากใจไม่ได้ฝึกอะไรหรอกคือใจมันคิดอย่างนี้สมองมันคิดอย่างนี้มันก็พูดออกมาอย่างนี้คำถามมาอย่างนางงามพี่หลิงตอบไปอย่างนางงามเลยค่ะ สิ่งที่มีค่าที่สุดของการเรียนรู้ต่างภาษาก็คือเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมนั้นๆไปด้วยจริงภาษามันเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดวัฒนธรรมนั้นๆออกมาได้เหมือนกันนะ จริง ลึกซึ้งลึกซึ้งนะคะ เดี๋ยวนะคำถามถัดมาคำถามเขาดีเนาะ บอกว่า คำถามถัดมาบอกว่า มันเป็นเรื่องง่ายหรือ มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับหลิงไหมที่จะสร้าง ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆน่ะ ไปได้อย่างราบรื่นน่ะเป็นเรื่องง่ายไหมก็คือเข้ากับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างง่ายๆเป็นเรื่องง่ายไหม พี่หลิงบอกปกติหลิงเป็นคนไม่ค่อยพูด นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใครสนิทกับหลิงจริงๆแล้วอ่ะ บทสนทนาของพวกเรามันจะลึกซึ้งจริงๆ อ๋อ ก็คือเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเจาะแจ๊ะ นะคะก็แลดูแบบอาจจะเข้าถึงยากถ้าคนที่ไม่สนิทคุ้นเคยแต่ถ้าใครได้สนิทคุ้นเคยกับพี่หลิงแล้วพี่หลิงบอกว่าก็จะคุยกันในระดับที่ไม่ใช่ผิวๆนะ คุยกันในระดับแบบ ลึกซึ้งถึงจิตใจอ่ะ เข้าใจได้คือไม่ได้คุยกันแบบผิวๆคือถ้าสนิทสนิทเลยแต่ถ้าใครไม่สนิทอาจจะแลดูว่าเข้าถึงยาก มีคนแบบนี้เอว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นคนจริงใจนะแต่ก็มันก็มาวัดไม่ได้อะนะแต่ส่วนมากก็เป็นคนจริงใจคือใครยังไม่สนิทอาจจะไม่ค่อยได้คุยเยอะนะคะแต่ถ้าสนิทแล้วคือสนิทเลยคุยกันระดับแบบจิตวิญญาณ เอาอย่างนั้นเลยเหรออะไรประมาณนั้นนะจะได้เข้าใจกันง่ายๆ เป็นอย่างนี้นะพี่หลิงเป็นคนอย่างนี้นะ แล้วคำถามถัดมาคือ แล้วหลิงหลิงอ่ะสามารถเอาชนะนะคะ กับขั้นตอนแบบว่าในช่วงชีวิตที่มันยากอย่างเงี้ยได้ยังไง พี่หลิงเอาชนะมาได้ยังไง นะคะ พี่หลิงบอกว่าคนที่ปกติ ไม่ค่อยพูดอ่ะ มันง่ายที่จะถูกคนเข้าใจผิดหลิงก็เลยพยายามที่จะพูดให้เยอะขึ้น แต่สุดท้ายแล้วหลิงก็ยังคงคิดว่าหลิงไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะยังไง <chuckles> ยิ่งพูดเยอะยิ่งผิดเยอะอย่างงี้ใช่ไหมยิ่งพูดเยอะยิ่งมีโอกาสถูกคนเข้าใจผิดเยอะ ไอ้เหตุการณ์อย่างเงี้ยนะเคสน้องออม ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะบางทีน้องออมไม่ได้อาจจะไม่ได้พูดแต่ว่าแสดงออกเป็นคนแบบ เวลาออกมาข้างนอกแล้วก็แสดงออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้คนเข้าใจผิดไปได้ง่ายๆ เข้าใจป่ะตอนนี้น้องออมก็เริ่มปรับนะเริ่มนิ่งขึ้นนะคะเพื่อจะได้ตัดปัญหาให้คนเข้าใจผิดเพราะถ้าคนที่ไม่สนิทกับเราเขาดูเราอ่ะเขาจะดูเราแปลกๆดูเราแบบ ผิดปกติดูเราแบบเวอร์อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างแล้วแต่มุมมองคน เขาจะเข้าใจเราเฉพาะคนที่แบบสนิทกับเราเพราะฉะนั้นในการเป็นบุคคลสาธารณะ นะคะ ถ้ามันจะเสี่ยงต่อการทำอะไรผิดน้องก็เรียนรู้ว่าน้องอยู่นิ่งๆดีกว่าเนี่ยน้องหลิงก็เรียนรู้ นะพี่หลิงรู้หมดเลยนะไม่พูดนี่ไม่ใช่ว่าไม่รู้รู้ทุกเรื่องพี่หลิงบอกว่า คนที่พูดไม่ค่อยเก่งอ่ะมักจะถูกเข้าใจผิดง่ายๆอาจจะหาว่าหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะหลิงก็เลยพยายามพูดให้มันเยอะขึ้น แต่ในท้ายที่สุดแล้วหลิงก็ยังคงคิดว่า นะ ไม่ค่อยพูดดีกว่า ไม่ต้องพูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แปลว่าอะไร นั่นแหละยิ่งพูดเยอะมันก็ อาจจะนำมาซึ่งการเข้าใจผิดยิ่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยการไม่พูดบางครั้งอาจจะยังดีสักกว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า <laughs> นะเอาไปตีความกันเอาเองละกันพี่หลิงพูดอะไรค่อนข้างลึกซึ้งนะคะ บอกคำถามสุดท้ายค่ะบอกว่า มี3สิ่งอะไรบ้างที่พี่หลิงทำแล้วทำให้ตัวเองเป็นแบบเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น นะคะ พี่หลิงบอกภาษา แล้วก็ทักษะการแสดง นะจะเป็นอยู่ใน list ที่หลิงจะต้องเรียนรู้นะคะ อยู่เสมอในเรื่องของภาษาและทักษะการแสดง นะคะแล้วพี่หลิงก็บอกว่าแล้วหลิงก็จะใช้เวลามากที่สุดไปกับการเรียนรู้ทางด้านภาษาค่ะ เขาบอก3อย่างแต่นี่เอจับได้แค่2อย่างปะ มีภาษากับ acting ไหนดูซิ เดี๋ยวนะเขาบอกว่า3 อย่าง
ค่ะ 说最多的应该是还有演技，其实语言还有说多一点海外，是觉得不说话好。其实语言还有演技，一直都在学。他花的最多的应该是语言。
เขาถาม3อย่างพี่หลิงเพิ่งตอบมา2อย่างเองเขาบอกมี3สิ่งอะไรที่คิดว่าหลิงหลิงกำลังทำอยู่เพื่อทำให้ตัวเองเป็นแบบดีขึ้นอะเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นพี่หลิงบอกจะเป็นเรื่องของภาษาแล้วก็ทักษะการแสดงนะคะที่พี่หลิงจะต้องเรียนให้เยอะขึ้นเยอะขึ้น นะแต่พี่หลิงบอกที่จะต้องเรียนรู้ใช้เวลาเยอะๆเลยก็คือเรื่องของภาษา ก็จบไปนะคะ เรียกว่าไงก็เป็นอีกหนึ่งสัมภาษณ์ดีๆที่ทำให้เราได้เรียนรู้พี่หลิงมากขึ้นนะไม่มากก็น้อยเนาะ ไหน คือมุมมองพี่หลิงคือโคตรเรียวอ่ะ เอชอบตรงคำตอบที่ว่า บางทีการเป็นคนไม่ค่อยพูดมันก็อาจจะทำให้ง่ายต่อการเข้าใจผิดถูกเข้าใจผิด แต่คิดไปคิดมาตอนสุดท้ายก็ ไม่พูดบางครั้งก็ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะโอเควันนี้เอามาฝากกันก็นับได้ว่านะเถิบขยับเข้าไปใกล้พี่หลิงอีกนิดแล้วกันนะคะจะได้เรียนรู้ว่ามี mindset มีความคิดอะไรยังไงมัน ก็พี่หลิงก็คือคนธรรมดาธรรมดานี่แหละที่สามารถเอาชนะนะคะอุปสรรคทางด้านภาษามาได้แล้วก็ ยังมาเข้าสู่อาชีพวงการบันเทิงซึ่งมันต้องใช้ภาษาเยอะๆเลยอะ แล้วเราก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าพี่หลิงพูดภาษาไทยได้เหมือน native แล้วนะ ได้เหมือน native แล้วนะใครไม่รู้อาจจะนึกว่าพี่หลิงอะเกิดและโตที่ไทยเลยก็ได้นะตอนนี้นะณตอนนี้นะ จริงไหมจริงนะคะ โอเคเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ